Imposter Syndrome เนี่ยไม่ได้จัดเป็นโรคที่เป็นความเจ็บป่วยทางจิตใจนะครับ แต่เป็นภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ เป็นความเครียดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในหลายๆด้าน อย่าลืมหันไปมองคนใกล้ชิดครับ ครอบครัวเพื่อนสนิท คนรู้ใจ เพื่อนร่วมงาน คนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจครับ สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ของภักดีอีกครั้งนะครับ คำว่า Imposter Syndrome นะครับ เป็นคำที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆในยุคหลังๆนะครับ Imposter Syndrome เนี่ยเป็นอาการที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวคนคนหนึ่งสามารถที่จะไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้แบบที่คนอื่นเป็นนะครับ โดย Imposter Syndrome เนี่ยเป็นภาวะที่คนคนหนึ่งครับไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง แล้วก็มักจะตั้งคำถามกับความสำเร็จที่ตัวเองได้รับนะครับ แล้วก็ตั้งมาตรฐานของตัวเองเอาไว้สูงมาก แล้วก็จะพยายามทำงานหนักขึ้นหนักขึ้น ซึ่งผลเสียก็คือจะทำให้เกิดความกดดันนะครับ ในหน้าที่การงานแล้วก็การใช้ชีวิตจนสุดท้ายครับ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งสุขภาพจิต แล้วก็ถูกสุขภาพกายได้ Imposter Syndrome เนี่ยไม่ได้จัดเป็นโรคที่เป็นความเจ็บป่วยทางจิตใจนะครับ แต่เป็นภาวะหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ เป็นความเครียดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบด้านนะครับ หรือการทำในสิ่งที่ตัวเองรักในช่วงเวลาที่เป็นเวลาของตัวเอง อาการ Imposter Syndrome จะต้องรับมือยังไงครับ อย่างแรกเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาสำรวจตัวเองเช่นกันนะครับ บางครั้งผมเองก็สำรวจตัวเองเหมือนกันนะครับ ลักษณะนิสัยของคนที่เป็น Imposter Syndrome เนี่ยมันเป็นยังไงครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีความเป็น perfectionist นะครับ คือรักในความสมบูรณ์แบบ แต่บางคนเนี่ยก็เป็น one man show นะชอบที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยตัวเอง บางคนก็เป็น super work hard นะครับ คือทุ่มเทอย่างหนักกับทุกหน้าที่ที่ตัวเองได้รับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้พอมันไม่สำเร็จก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่มีแนวโน้มจะโทษตัวเอง และก็คิดว่านั่นไง ก็เพราะเรานะไม่มีความสามารถมากเพียงพอ ตัวเองเป็นคน perfectionist นะครับ ตัวเองเป็นคน one man show ตัวเองเป็นคน work hard แต่สุดท้ายพอมันไม่สำเร็จก็มองกลับมาที่ตัวเองนั่นแหละ ก็เพราะเรานั่นแหละที่ไม่เก่งมากพอ โอ้โห ดูแล้วมันวนเป็นวงจรที่มันไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยคนที่เข้าข่าย Imposter Syndrome นะครับ ก็จะมีความคิดและก็ความเชื่อในแนวที่ว่า ตัวเองเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ แล้วก็ไม่น่าที่จะได้รับคำชื่นชมจากคนอื่นๆด้วยซ้ำ คนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะคิดว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น มักจะเป็นผลจากความโชคดี เป็นพรหมลิขิต เป็นสิ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยช่วยดลบันดาลให้เกิดขึ้น หรือคนอื่นๆเป็นคนช่วยจัดการทำให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีแนวโน้มจะยกความดีความชอบให้กับคนที่ช่วยเหลือ มากกว่ากลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเอง อีกข้อหนึ่งคือคิดว่าความสำเร็จเนี่ยครับใครๆก็ทำได้ ไม่ใช่เรื่องที่มันจะน่ายินดีหรือสลักสำคัญอะไรขนาดนั้น แล้วก็จะมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะสำคัญเวลาที่จะต้องไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็มักจะกลัวว่า กลัวคนอื่นจะรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยมันไม่เก่งจริงๆหรอก ก็เลยพยายามที่จะปิดบังความรู้สึกครับ แล้วก็ชดเชยไอ้ความรู้สึกแบบนั้นด้วยการยิ่งทำงานหนักมากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็สุดท้ายครับ พอเกิดความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะรู้สึกว่าตัวเราเองนั่นแหละ ที่มันไม่เก่ง ขาดความรู้ความสามารถ ความผิดพลาดก็เลยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากล่าวโดยรวมนะครับ คนที่มีภาวะ Imposter Syndrome เนี่ยมักจะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือการทำงานมันแย่ลง สุดท้ายก็นำไปสู่การเจ็บป่วยทางร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะว่าพอเครียดมากๆ วิตกกังวลมากๆ พักผ่อนก็ไม่เพียงพอ การรับประทานก็ไม่ดี สุดท้ายส่งผลต่อทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย Imposter Syndrome มันเกิดจากอะไรครับ ถ้าอย่างนั้น มันอาจจะเกิดได้จากหลายปัจจัยประกอบกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โดยปัจเจกครับ เป็นบุคลิกส่วนตัวเลย อาจจะพบในคนที่มีปัญหาในการรับรู้ความสามารถของตัวเอง หรือสิ่งที่เรียกว่า self efficacy นะครับ คนที่อาจจะขาดความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่ขาดความทะเยอทะยานนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำตามแบบแผนที่ถูกกำหนดได้ หรือบางครั้งก็อาจจะพบในคนที่เป็น perfectionist นะครับ รักชอบในความสมบูรณ์แบบมากๆ หากอะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวางไว้เนี่ย จะรู้สึกถูกขัดใจ ไม่พอใจ แล้วก็โทษตัวเองในท้ายที่สุดว่าก็เพราะเรานั่นแหละ ไม่ดีไม่เก่งนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งครับที่เป็นไปได้ก็คือการเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมในวัยเด็กนะครับ เช่นอาจจะถูกกดดันจากการเรียน ถูกเปรียบเทียบนะฮะกับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนๆในชั้นเรียนนะครับ ถูกควบคุมแนวทางการใช้ชีวิตมากเกินไปหรือถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ถูกปกป้องดูแลมากจนเกินไป ทำให้สุดท้ายเวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้น ก็คิดว่าก็เพราะตัวเราอ่ะมันไม่เก่ง ถึงต้องมีคนอื่นที่มาคอยปกป้องดูแลนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่เป็นต้นตอของการเกิดขึ้นของ Imposter Syndrome ในแต่ละคนก็คือปัญหาสุขภาพจิตครับ อาจจะมาจากโรควิตกกังวลแล้วก็โรคซึมเศร้า ซึ่งอาจจะทำให้สภาพจิตใจของคนคนนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่อยู่ในสภาวะปกติ เช่น เกิดความสงสัยในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองลดลง แล้วก็กังวลว่าคนอื่นจะมองเข้ามาแล้วมองตัวเองไม่ดีนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีอาการแบบนั้น ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ มีอาการแบบนั้น แต่อาจจะไม่ไปสุดขั้นขนาดนั้น ผมเองบางครั้งยังมีความรู้สึก คือเนี่ยผมเล่ามาเนี่ย บางทีผมก็รู้สึกว่า เออ ไอ้แบบนี้ผมก็เป็นนะครับ บางทีเวลาเกิดข้อผิดพลาด บางทีผมก็โทษตัวเองฮะ ผมก็รู้สึกว่า เออ เออ สงสัยเพราะเรามือไม่ถึงอ่ะ จริงๆอาจจะต้องเอาคนนู้นคนนี้มาช่วย ถ้าได้คนนู้นมาช่วยนะ ถ้าไม่ใช่เราทำเนี่ย มันน่าจะดีกว่านี้ ผมก็คิดครับ ผมก็เป็นนะครับ ทีนี้เราจะรับมือยังไงฮะ เมื่อ <coughs> เรามีความรู้สึกบางอย่างที่มันเข้าข่ายการเป็น Imposter Syndrome แล้วนะครับ อาจจะต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดไปทีละนิด ไอ้ Imposter Syndrome เนี่ยมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เพราะว่าแน่นอนมันไม่มีใครที่มันจะไม่เคยผิดพลาดเลย ไม่เคยล้มเหลวเลยนะ ทุกคนมันต้องมีผิดพลาดมีล้มเหลว มันไม่มีทางที่มันทำร้อยเรื่องสำเร็จร้อยเรื่องถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดความล้มเหลวมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราต้องทำความเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะประเมินตัวเองในข้อดีและข้อด้อยครับ เพื่อสุดท้าย learning และเอาไปปรับปรุงพัฒนาความสามารถที่มีดูให้ดียิ่งขึ้น ผมว่านี่น่าจะเป็นประเด็นที่ช่วยให้เราสามารถที่จะมี improvement ได้นะครับ ไม่ใช่เอาแต่โทษตัวเองเสร็จแล้ว ก็อยู่ที่จุดเดิม เพราะเราไม่เก่งนี่ไง ไม่ดี คราวหน้าให้คนอื่นทำดีกว่า แล้วก็หยุดอยู่แค่จุดนั้น ผมว่าอันนี้มันจะเป็น เอ่อ มันจะเป็นการทำโทษตัวเองในทางอ้อมไปเลยครับ เรามีความรู้สึกแบบนั้นแทนที่เราจะฮึดขึ้นมาเพื่อพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับ เราทำโทษตัวเองด้วยการยิ่งถอยหลังหรือยิ่งอยู่กับจุดเดิมนะครับ อีกอันก็คืออาจจะต้องชื่นชมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเองให้ได้ทุกวันบ่อยๆครับนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี คนอื่นครับ คนที่มีความสุขคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นว่าความสำเร็จจะสามารถมาได้ด้วยการลงมือของตัวเองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินข้าวหมดจานยังชมตัวเองได้เลยครับ นะฮะ เอ่อ ไปทำงานเข้างานตรงเวลา อย่างเงี้ยก็ชมตัวเองได้ อยู่ในที่ประชุมตอบคำถามได้ดีก็ชมตัวเองได้เนี่ยแหละครับ คือการชื่นชมความสำเร็จของตัวเองบ่อยๆ ทำไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย ผมก็เชื่อว่าถ้ามีบางอย่างที่เราเป็น imposter syndrome อยู่บ้าง ผมว่าไอ้ small win เล็กๆแบบนี้ที่เราชื่นชมตัวเองทุกวันทีละนิดทีละนิดเนี่ย มันจะทำให้เราเอาชนะไอ้ซินโดรมที่มันเกิดขึ้นกับเราแบบนี้ได้ทีละนิดทีละนิดจนวันหนึ่งมันอาจจะหายไปจากเราก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ เราทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน มีความถนัดแตกต่างกัน เพราะธรรมชาติสร้างมาแบบนั้นครับ มนุษย์มีความแตกต่างกัน ต่อให้คุณไปเทสนะฮะ ไอ้ Myers-Briggs นะครับ ไอ้ ไอ้ sixteen personalities เนี่ย ที่เขาจำแนกบุคคลออกเป็น สิบหก ประเภทเนี่ย ผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเขาก็ทำมาเพื่อให้เราพอเห็นไกด์ไลน์ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ผมว่าคนจัดทำก็รู้อยู่แล้วว่าคนเนี่ยมันมีเป็นล้านเป็นพันล้านประเภท คนเราไม่เหมือนกัน อาจจะมีความคล้ายกัน แต่ที่สำคัญเราไม่ควรเปรียบเทียบตัวเราเอง โดยเฉพาะเปรียบเทียบกับคนที่เขาสำเร็จมากๆอยู่ตลอดเวลา เราดูเป็นตัวอย่างได้ครับ แล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยอาจจะมาเป็น role model เป็นแรงบันดาลใจของเรา และอาจจะ copy paste ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำได้ แต่ไม่ใช่เปรียบเทียบตัวเองแล้วเอามาบอกว่าโอ้ เราทำอย่างเขาคงไม่มีทางได้แน่นอน โอ้โห แบบนี้มันโลกหม่นหมองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย ผมว่าข้อนี้น่าจะช่วยได้มากที่สุดครับ อย่าลืมหันไปมองคนใกล้ชิดครับ ครอบครัวเพื่อนสนิท คนรู้ใจ เพื่อนร่วมงาน คนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจครับ บุคคลต่างๆเหล่านี้ครับ คือ เชื้อเพลิงอันดีครับ ที่จะจุดไฟในตัวคุณ ให้คุณมีความมั่นใจ อี พี ก่อนๆผมเอามาพูดบ่อยๆครับว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จได้ เราต้องปลุกยักษ์ในตัวเองขึ้นมาครับ การปลุกยักษ์ไม่ได้หมายว่าเราไปรังแกคนอื่นไปบูลลี่คนอื่นไปเอาชนะคนอื่น แต่เราปลุกยักษ์ขึ้นมาเพื่อที่เราจะก้าวเดินในแต่ละวันอย่างมั่นใจครับ ยักษ์ตัวนั้นมันจะทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราคิดว่า เป็นตัวเรามันทำไม่สำเร็จหรอก หรือมันจะต้องเกิดข้อผิดพลาดแน่ๆ เปลี่ยนเป็น เมื่อวานไม่สำเร็จ วันนี้อาจจะสำเร็จได้ไหม หรือถ้ามันมีข้อผิดพลาด เราจะมั่นใจว่าเราจะแก้ไขปัญหาหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นได้ นั่นแหละครับ ผมคิดว่าวิธีการเอาชนะ Imposter Syndrome คือไม่ใช่ขจัดความกลัวจนมันหายไปจากสารบบความคิดของเรา เพราะว่า เราเป็นมนุษย์นะฮะ เราเกิดมาธรรมชาติมันสร้างมาแบบนี้ มันต้องมีทั้งความกล้าความกลัวบางอย่างก็กลัวกลัวกล้ากล้า แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป แต่ว่าเราจะอยู่กับความกลัวยังไงครับ กล้าแบบถูกวิธี เข้าใจความกลัว แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถเอาชนะอุปสรรคที่มันพุ่งเข้ามาในชีวิตของเราได้ ผมว่านั่นแหละครับ เป็นการอยู่ร่วมกับ Imposter Syndrome ที่มันก็อาจจะเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป บางทีเจอเรื่องใหญ่ๆ Imposter Syndrome ก็ทำงานเยอะหน่อย มาบอกเราว่าเราไม่น่าจะทำได้หรอก มันจะต้องเกิดข้อผิดพลาดแน่ๆเลย เจอเรื่องเล็ก ไอ้ Imposter Syndrome อาจจะทำงานน้อยหน่อย แต่สุดท้ายแล้วครับ การที่เราพัฒนาตัวเองไม่หยุดในทุกๆวัน ปลุกยักษ์ตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน สร้างความมั่นใจ ชื่นชมตัวเองกับ small win ที่เราได้รับในทุกๆวัน นั่นแหละครับ จะทำให้เราสามารถก้าวข้าม Imposter Syndrome ไม่ว่าจะบุกมาเป็นกี่กองทัพก็ตาม เราจะอยู่ร่วมกับมันไปตลอดในทุกๆวันแบบที่ไม่ให้มันมาเป็นเจ้านายเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ